นิลมังกร The Reality กำลังเครื่องร้อนเลยครับ ตอนนี้มีสุดยอดธุรกิจผู้มีนวัตกรรมเป็นตัวขับเคลื่อนกิจการ ผ่านด่านออดิชั่นไปแล้วทั้งหมด หก ทีม เรียกได้ว่าคว้าตั๋วผ่านออดิชั่นกันไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ เพราะทีมที่ผ่านออดิชั่นนิลมังกร The Reality จะมีได้เพียง สิบสอง ทีมเท่านั้น ทีมที่เหลือต้องสู้เพื่อการเข้ารอบให้เต็มที่ นอกจากการเตรียมตัวเตรียมใจมา present ให้กรรมการกดไฟเขียวผ่านแล้ว ยังต้องเตรียมสติและเตรียมคำตอบมาตอบคำถามโหดๆจากคณะกรรมการทั้ง หก ท่านนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถึงเวลาของทีมจอมเก๋าอีกหนึ่งทีม ที่ประสบการณ์ด้านการออกทีวีไม่น้อยหน้าใคร
สวัสดีค่ะ เชฟเมย์พัฒนันทงทองค่ะ จากบริษัทพัฒนันคอนซัลติ้งนะคะ ผลิตภัณฑ์น้ำพริกซอกค่ะ น้ำพริกซอกมันคือน้ำพริกมะเขือส้มจี่หรือเป็นน้ำพริกโบราณทางเหนือ ในคราวนี้เนี่ยมันแตกต่างจากเดิมตรงที่ว่าสามารถเอาไปใช้ในแบบอื่นได้หลากหลายมากขึ้น แล้วก็สะดวกสบายมากขึ้น
เราไปดูกันครับว่าเชฟเมย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารจะพาธุรกิจของเขาผ่านด่านออดิชั่นนี้ไปได้หรือไม่
จากประสบการณ์การเป็นเชฟของเมย์ค่ะ เมย์เกิด inspiration จากการที่เดินทางไปทั่วโลก เมย์พบเจอสิ่งเหล่านี้ค่ะ อยู่ใน shelf ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป เมย์เกิดคำถามตัวเองว่าอะไรทำไมทำให้ทั้ง สี่ ตัวนี้โดดเด่นอยู่ในโลกของวงการอาหารได้ แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมที่เมย์จะมี magic condiment เป็นอาหารไทย วางคู่กับ shelf สี่ตัวนี้ เมย์ก็เลยกลับมาคิดค่ะทำน้ำพริกเชฟเมย์เลือกน้ำพริกซอกมาเป็น signature ของเมย์นะคะ มันคือน้ำพริกมะเขือเทศย่าง มันคือภูมิปัญญาของคนเหนือ น้ำพริกของเมย์สู้สี่ตัวนั้นไม่ได้ตรงไหน เอาปากกามาวงค่ะ ปัญหามันเกิดช่วงโควิดค่ะ สิ่งที่เมย์คิดมัน stuck มันหยุด มันติดขัด เมย์ก็เลยมีเวลาที่ได้มาคิดใหม่ ว่าเราจะ rebranding re-image ภาพลักษณ์ของเรายังไง ออกมาเป็นนี่ค่ะเชฟเมย์กูเม่แปลตรงตัวเลยค่ะ อาหารที่ปรุงอย่างตั้งใจโดยเชฟเมย์ในส่วนของการผลิต เมย์ใช้อินฟราเรดเพื่อเก็บกักความชุ่มชื้น ความสด ความอร่อยของวัตถุดิบต่างๆในใช้ process ในการลดอุณหภูมิขึ้นลงขึ้นลง เพื่อฆ่าเชื้อแทนที่ใส่สารกันบูด บริการหลังการขายค่ะ เป็นน้ำพริกที่มีเชฟคอยตอบคำถามคุณว่าจะกินยังไง จะทำอะไรและยังไงต่อนะคะ นี่ค่ะ Taste of Thailand Cuisine to the World เชฟเมย์ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นนะคะ เรามีอาหารที่อยากจะให้กรรมการทุกท่านได้ชิม ว่าเมื่อน้ำพริกซอก น้ำพริกถั่วเน่า น้ำพริกหนุ่มไปอยู่ระดับโลกจะเป็นอย่างไรตรงนี้เลยเจ้า อันนี้เป็นเมนูที่ทำขึ้นมาเฉพาะสำหรับนิลมังกร The Reality ค่ะ
คือต้องขอชื่นชมเชฟเมย์นะ เพราะว่า story ที่เชฟเมย์เล่ามาทั้งหมดเนี่ย มันเห็นภาพของความเป็น professional เชฟจะทำยังไงให้ของตัวเองเนี่ยเป็นสู่สากลและใช้เวลาเท่าไหร่ฮะ
เมย์ตั้งใจว่าไม่เกิน สาม ปีค่ะ
สามปีทำได้แน่นะ
แน่นอนค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันจะไปได้เร็วกว่านั้น ถ้าเราไม่มีปัญหาเรื่องโควิด
มั่นใจนะสามปีขึ้นการบินไทยไหม
มั่นใจค่ะ ขึ้นค่ะ
อ่ะโอเคกด
กดแล้วมาแล้วหนึ่งดวงครับ เชฟเมย์ครับ
ค่ะ
ตอนที่คิดจะเปลี่ยนแบรนด์เนี่ยจากน้ำพริกสอกมาเป็นเชฟเมย์เนี่ยตอนนั้น key difference ของมันคืออะไรครับ
คือเมย์ตั้งใจจะทำเป็นซองก่อนตอนแรกค่ะเพราะอยากให้เป็น iconic ของเชียงใหม่แต่พอมันเกิดโควิดคนเดินทางไม่ได้น้ำพริกเมย์ต้องหยุดการผลิตค่ะ
เอาตรงประเด็นคือแบรนด์จากน้ำพริกสอกมาเป็นเชฟเมย์เพราะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเมย์จะบอกว่าเมย์เปลี่ยนจากน้ำพริกสอกที่เป็นน้ำพริกบ้านๆมาเป็น brand positioning ของเชฟเมย์
พอมันไปเป็นคำว่าเชฟเมย์เนี่ยมันล็อกครับ มันมันมันเหมือนเป็นชื่อที่มันล็อกกับอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็เห็นด้วยกับทางคุณทรงพลว่าเรื่องของ branding อะไรต่างๆเนี่ยมันต้องให้มันชัดเจน เพราะฉะนั้นถ้าเราเป้าหมายเนี่ยผมว่าเป้าหมายเนี่ยเคลียร์เหลือแต่วิธีการกับวิธีการสื่อสารกับไปทำยังไงให้ตลาดมันหยิบ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเมย์ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงในส่วนของ
ครับ
branding นะคะที่ต้องใช้คำว่าเชฟเมย์เนี่ยเพราะว่าเมย์อยากให้คนที่เขาไม่มีโอกาสที่จะได้ทานอาหารแบบ fine dining ของเชฟเมย์เนี่ยคือเข้าไม่ถึงเนี่ยค่ะเมื่อซื้อน้ำพริกไปแล้วเนี่ยเขาสามารถ trust ได้ว่าเขาเปิดกระปุกมาแล้วเนี่ยมันเหมือนเชฟเมย์ทำให้เขากินที่บ้าน
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครไม่รู้จักเชฟเมย์นะซึ่งซึ่งอาจจะมีไม่เยอะผมไม่แน่ใจบางคนอาจจะรู้จักเชฟเมย์อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดคนไม่รู้จักเนี่ยไอ้จุดที่คุณเมย์บอกว่าอยากให้เขาได้ลิ้มรสอาหารเลิศหรูแบบสไตล์เชฟเมย์เนี่ยเขาก็อาจจะไม่รู้ก็ได้ว่า นี่คืออาหารเลิศหรูนะเชฟเมย์นำมา ผมย้ำอีกทีนะฮะ อร่อยนะครับปัญหาที่เห็นอยู่ตอนนี้มันเป็นเรื่องความไม่ชัดเจนในเชิงการตลาดจะนำด้วยเชฟเมย์หรือจะนำด้วยน้ำพริกสอกที่คุณไม่เคยได้รับประทานไม่ไม่เคยรู้จักมาก่อนถ้าเลือกสักทางหนึ่งแล้วมันอาจจะไม่ผิดเลยนะครับตอนนี้ผมแค่เอ๊ะตกลงเอายังไงกันแน่
หนูเลือกแบรนด์เชฟเมย์กูเม่ค่ะ
จะใช้ต้นทุนทางชื่อเสียงของตัวเองมาเป็นฐานในการทำธุรกิจ
ใช่ค่ะตอนนี้เมย์มีต้นทุนเดียวที่มีคือความเป็นเชฟเมย์ที่สร้างมาสิบห้าปี
โอเค อนาอันนี้คือที่ไประดับโลกคือฝันไกลๆในอนาคต แต่ตอนนี้ทำตรงนี้ให้ดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ อาจารย์เป็นกำลังใจให้นะคะคือที่อาจารย์จะกดให้เชฟเนี่ย
ค่ะ
คืออาจารย์รู้นะมันยาก แต่อาจารย์ก็แอบมั่นใจในเชฟ ว่าเชฟจะฟันฝ่ามันไปได้ แล้วก็หวังว่าให้ไปในถึงตรงนั้นที่เชฟฝันจริง ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะมาไฟเขียวดวงที่สองครับเอาละเรามาดูครับนี่คือโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับว่า ผลิตภัณฑ์ของเชฟเมย์นี้จะไปสู่รอบต่อไป ผ่านหรือไม่ผ่านครับคณะกรรมการครับ
เอาละครับเชฟเมย์ทำทุกวิถีทางแล้วครับทั้ง present ทั้งตอบคำถามทั้งทำอาหารจากผลิตภัณฑ์ให้ชิมแต่ก็ยังคว้าไฟเขียวจากคณะกรรมการไปเพียงแค่สองดวงเท่านั้นยังไม่พอต่อการผ่านรอบออดิชั่นนะครับขอไฟเขียวอีกสองดวงจากกรรมการทั้งสี่ท่านที่เหลือเชฟเมย์ก็จะผ่านด่านนี้ไปได้
ตอนนั้นนี่คือก้มหน้านิ่งเลยแล้วแบบบีบมือตัวเองกลัวผิดหวังนะ
กรรมการทั้งสี่ท่านจะให้เชฟเมย์ไปต่อเพื่อสานฝันธุรกิจหรือเชฟเมย์จะต้องหยุดฝันพับเก็บกิจการบนเวทีนิลมังกร The Reality ไว้เพียงเท่านี้ไปลุ้นพร้อมกันครับ
เชฟเมย์ครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไป เพราะฉะนั้นต้องถามแล้วครับดรพันอาจครับไฟไม่ติดเพราะอะไรครับ
ผมมองว่า position มันผิด ถ้าคุณเปรียบเทียบระหว่างซอสศรีราชา คุณจะเห็นได้ว่าน้ำพริกศอกมันไม่ใช่ มันต้องเป็นของที่อยู่ติดครัวกับทุกบ้านได้ แล้วสามารถใช้ในชีวิตประจำวัน ตอนนี้มันกลายเป็น fine dining gourmet ไป มันมันคนละตลาดกัน ถ้าจะทำในลักษณะที่คู่กับความเชฟเมย์ผมคิดว่ามันเป็นตลาดเฉพาะทางละ มันไม่ใช่ตลาด mass
ผมมีความรู้สึกว่าเชฟเมย์กำลังจะทำโลสลอยมาขายคนระดับกลาง มันมันอาจจะดีเกินไปนะฮะแต่ว่าว่าเราเป็น professional chef เราเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เราก็เลยพยายามจะใส่ตัวตนของเราเต็ม max เลย นะฮะลองลองหมุนไปดูข้างผู้บริโภคเยอะกว่านี้สักหน่อยหนึ่งก็ได้ครับนะอาจจะช่วยทำให้เราเรามีความกลมกล่อม ในแบรนด์ได้ ไม่ต้อง worry นะครับตราบเท่าที่เรายังเล็กๆอยู่เนี่ยถูกผิดช่างมันจะเมจะเชฟเมน้ำพริกศอกน้ำพริกศอกเชฟได้หมดนะครับแล้วทดลองดูแต่ต้องเก็บ detail ต้องเก็บ Data ว่าลองแล้วเป็นยังไงอะไรที่เราพลาดในสมมติฐานทั้งหมดเนี่ยมันมี factor ขนาดไหนแล้ว factor ไหนเราทำอะไรและณ moment นั้นมันเป็นยังไง
จำไว้เลยครับวันนี้ได้ข้อมูลเยอะมากเลยครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมเชฟเบนะครับผ่านเข้ารอบต่อไป
เอาล่ะครับในที่สุดฝีมือและความเก๋าก็พาเชฟเมย์พาธุรกิจทะยานผ่านด่านออดิชั่นไปเป็นทีมที่ เจ็ด ได้สำเร็จ
แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่เมย์ได้มีโอกาสเอาน้ำพริกที่แม่ย่างให้กินตั้งแต่ละอ่อนนะคะ คือ มันคือ ความภูมิใจอย่างหนึ่งที่ อยากให้แม่ได้เห็นว่า ตอนละอ่อนอาจจะเป็นคนที่แบบมาชอบกินของกินเมืองเลยแต่ว่า วันนี้ของกินที่แม่ย่าง มันทำให้ลูก เติบโตมาเป็นเชฟเมย์ในวันนี้ เมย์เชื่อว่า พลังความรักที่แม่ส่งส่งผ่านอาหารทุกๆจาน มันจะเป็นพลังเป็นสิ่งที่ส่งให้เมย์ไปได้ไกลกว่านี้และเมย์จะพยายามทำให้แม่เห็นได้ว่า ลูกแม่คนนี้ มีความตั้งใจและความพยายามขนาดไหน
ใกล้โค้งสุดท้ายเต็มทีกับรอบออดิชั่นนิลมังกร The Reality ตั๋วผ่านด่านออดิชั่นเหลืออีกเพียง ห้า ใบสุดท้ายเท่านั้น และยังเหลือสุดยอดธุรกิจเจ๋งๆ อีกเพียบ ที่พร้อมตบเท้าเข้ารอบ ทีมไหนจะได้ไปต่อ และทีมไหนต้องพับความฝันเก็บใส่กระเป๋ากลับบ้าน สัปดาห์หน้าห้ามพลาดกับนิลมังกร The Reality ขอขอบคุณ กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจ ขนาดกลางและขนาดย่อม ยาสีฟันซอส ออริจินอล บริษัทไวท์ไซต์ประเทศไทยจำกัด